ครับพี่น้องวันนี้ผมอนุสิทธิ์ฟาร์มนะครับพี่น้อง วันนี้ก็สิมาอัปเดต เอ่อพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์หนูนาหนูเชื่องแล้วครับพี่น้องตัวเป็นเงี้ยบึกๆนะครับหายไปโดนครับวันนี้เอาขึ้นมาโปรโมทพี่น้องในเบื้องแล้วครับพี่น้องพี่น้องท่านใดที่สนใจ อยากไปขยายตัวกับหนูนาครับสายพันธุ์เชื่องครับ อ่า เอาขึ้นมาอย่างนี้นี่ <laughs> อันนี้ก็ตัวแม่นี่ครับ นี่เป็นแม่พันธุ์ครับเดี๋ยวพุ่งขึ้นโดดขึ้นมาถึงปากว่าน้ำกันได้จับไว้พี่น้องเดี๋ยวเบื้องเลยนี่ นี่ครับสายพันธุ์หนูนาเชื่องแล้วครับพี่น้องพี่น้องท่านใดสนใจ เอาไปขยายตัวกับติดต่อสอบถามผมหน่อยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามผมหน่อยนะครับพี่น้องผมมีถิ่มเบอร์ใต้คลิปวิดีโอนะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจเอาเป็นเอาไปขยายต่อเป็นรายได้เสริมนะครับ มานี่ลูกมานี่ นี่ครับ ง่ายๆบึกๆครับพี่น้อง บ่ได้เชื่องแต่พ่อได้ครับพี่น้องรุ่นลูกก็เชื่องได้ครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้คือพ่อพันธุ์ที่ผมใส่ในฟาร์มมีรักอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดกำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ผมฝากนะครับ คนละไลค์คนละแชร์คนละคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจผมนะเป็น จะได้เพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของผมต่อไปนะครับ นี่ครับ ถ้าพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามผมขอมาได้นะครับนี่ครับ ง่ายๆบึกๆเลี้ยงง่ายๆครับ หนูเชื่องครับงามๆ นะครับพี่น้อง ถ้าสนใจก็ลองติดต่อสอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งผมจะเอารุ่นลูกให้เบิ่งนะครับลูกที่ว่าลูกของเขานะครับที่ได้ผสมแล้ว นี่ ลูกชุดแรกของเขานะครับนี่พี่น้องผสมลงไปทอนี่ทอนี่ดิสอง สองตัวสองตัวหนึ่งผมใส่สองตัวหนึ่งนะครับทองไปแล้วออกลูกไปแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งกำลังท้องอยู่นะครับ หนูเชื่องนะครับพี่น้องเลี้ยงง่าย นี่ครับ เชื่องเลยครับพี่น้อง ดูดีไหมนี่ นี่พี่น้องเชื่องครับไม่เป็นหนูป่อนนะครับพี่น้องผมจะบอกให้ว่าเป็นหนูป่อนนะครับเป็นหนูอยู่ ออกมาโดยธรรมชาติเลยครับนี่ครับไม่เป็นหนูป่อนนะครับถ้าพี่น้องโอ้ยก็มีผู้ใดจับกล่องกันนะถ้าพี่น้องสนใจก็ลองทักถามผมเลยนะครับ เบอร์โทรผมไว้ถิ่มใต้คลิปวิดีโอไปถามนะครับหนูเชื่องเลี้ยงง่ายครับพี่น้อง อันนี้รุ่นลูกที่โตบ้างนะครับรุ่นลูกครับนี่ครับรุ่นลูกนะครับ อันนี้เป็นลูกเขาแท้ๆเลยนะครับเป็นลูกเขานะครับกับแม่ตัวที่ผมมาขึ้นไม้เบิ้งว่าหันนี่ละ เชื่องครับพี่น้องเลี้ยงง่าย บ่มือใส่ปากกับว่ากัดครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องที่มองหาหรืออยากได้สนใจอยากได้สายพันธุ์หนูเชื่องก็ลองทักถามผมได้นะครับ หรือโทรมาติดต่อเบอร์ผมเลยผมมีถิ่มไว้ในคลิปวิดีโอนะครับก็จะเป็นเพจ Facebook ก็จะเป็นอนุสิทธิ์ฟาร์มนะครับพี่น้อง ลองเขาไปเช็คเบิ้งเลยนะครับเขาไปแง่งเบิ้งนะครับพี่น้อง คงจะมีการเคลื่อนไหวตลอดนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่นี่คือลูกลูกเขาแล้วลูกโตเมื่อกี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็น ผู้สาวเขาแล้วพี่น้องนี่ทองแล้วพี่น้องนี่ตัวนี้ทองแล้วครับนี่ นี่คือทองแล้วครับทองงานตีเสียพี่น้องเห็นป่ะครับ ทองงานงาน นะมีคนจับกล่องเลยลำบากยังไงพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับ พี่น้องเห็นป่ะครับทองงานแล้วมีลูกแล้วครับอันนี้คือลูกตัวทีของลูกเมื่อกี้แล้วครับตัวทีนี่แหละครับ เชื่องครับ ถึงเชื่องนะครับถ้าพี่น้องสนใจก็ ติดต่อสอบถามเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เรียกกล่าวลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ